น้องเขียนถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะน้องที่เหลือมารับ
เซ็นสำเนาถูกต้องแล้วก็ชื่อ
ไม่ใช่ของคนละทีมค่ะ
เขาคนอยู่เหรอ
เซ็นแบบนี้ค่ะสำเนาถูกต้องแล้วก็ชื่อ ใช่ค่ะ
คุณครูเตรียมมาให้แล้วนะคะ เอกสารครบเอกสารไหน นี่คือเตรียมมาให้นักเรียนเซ็นเรียบร้อย
แต่น้องเซ็นแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเซ็น เซ็นชื่อเหมือนเดิม แต่น้องต้องเซ็น
ก็นักการรวมเซ็นตรงนี้ ต้องใส่
อันนี้ได้รางวัล
น้องนะ
มีใครในชื่อนี้ไหมคะ
ภัทรพลกัญญาพัฒน์วิชาภามาสามคนตามที่มาลูก ทัชพล ทัชพล
ไม่ใช่ค่ะ
กัญญาพัฒน์วิชาภา
พัชร
พัชนนท์
นะคะ
สถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบคุณที่ท่านได้กรุณามาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบโล่พร้อมใบประกาศ แก่ผู้รับรางวัล โครงการประกวดคลิปแนะนำชุมชนของเยาวชน ในวันนี้นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความคิดสร้างสรรค์ในการถ่ายทอดเรื่องราว ร่วมอนุรักษ์มรดกและสมบัติอันล้ำค่าของชาวไทยนะคะ โดยผ่านคลิปแนะนำชุมชนนะคะ ทั้งนี้คณะกรรมการได้ตัดสินและคัดเลือกผู้ที่
งดงามอนันต์เนือง สุภเรืองอร่ามตา ขอบขันพระศรีมา ดุจจะหาคณาแทน
จำลองพระพุทธา ชินราช ณ ขวัญแคว้น มายังวิมานแมน ดุสิตามหาวัน
วัดเบญจราชา ก็มหาบพิตรสรรก่อสร้างอลังการ มุขบัลสะอ้านตา
วัดงาม ณ กลางกรุง ทะบำรุงเรารักษา สืบทอดไว้งามตา คู่ศรัทธานิจนิรันดร์ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาที่นี่ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม หรือวัดเบญที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานครกันจ้า
รู้หรือเปล่าคะว่าพระอารามหลวงชั้นเอกแห่งนี้ นอกจากพระอุโบสถหินอ่อนลือชื่อที่ชาวต่างชาติพากันมาชื่นชม วัดเบญจมบพิตรยังเป็นวิจิตรศิลป์ไทยวัสดุฝรั่งที่ผสมผสานกลมกลืนกันได้อย่างลงตัว ออกแบบโดยพระบิดาแห่งสถาปัตยกรรมไทย สมเด็จครูของช่างไทย ไหนๆมาพาเราไปรู้จักประวัติความเป็นมาและสถาปัตยกรรมกันหน่อยสิ
ทางนี้ครับทุกคนก็ได้ไปศึกษามาแล้ว วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอารามหลวงชั้นเอกแห่งนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดนะ ทราบแต่ว่าเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทอง ภายหลังได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใหม่ว่า วัดเบญจบพิตรซึ่งหมายถึงวัดของเจ้านายห้าพระองค์ ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสร้างสวนดุสิตขึ้น พระองค์ทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่ และพระราชทานนามว่า วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม อันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 5 ครับ
มาค่ะมาค่ะ ตามพีมานะ มาชมสถาปัตยกรรมและสิ่งก่อสร้างสำคัญของวัดเบญกันค่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ 1. ศาลาสี่สมเด็จ ศาลาสี่สมเด็จ เป็นศาลาจตุรมุขพื้นศิลา หลังคาประดับด้วยช่อฟ้าใบระกา สร้างขึ้นจากพระราชทรัพย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ร่วมกับสมเด็จเจ้าฟ้าอีก 3 พระองค์ โดยรัชกาลที่ 5 ได้พระราชทานนามศาลาแห่งนี้ว่าศาลาสี่สมเด็จ ไว้เป็นที่พักผ่อนสำหรับพระสงฆ์และสามเณร ปัจจุบันศาลาสี่สมเด็จใช้เป็นหอกลอง บริเวณหน้าบันทั้ง 4 ด้านของศาลาสี่สมเด็จ ได้จำหลักลายไทยเป็นตราประจำพระองค์ของแต่ละพระองค์ไว้ด้วย 2. พระที่นั่งทรงธรรม เป็นตึกสองชั้นก่ออิฐถือปูนตลอด พื้นชั้นล่างและบันไดปูหินอ่อน ชั้นบนปูไม้ หลังคาสองชั้น มุงกระเบื้องเคลือบสี ช่อฟ้าใบระกาลงรักปิดทองทึบ หน้าบันทั้งสี่ด้านจำหลักภาพต่างๆ ปิดทองประดับกระจก ปัจจุบันคงใช้ในกิจกรรมของวัด และตั้งพระศพหรือศพบุคคลสำคัญ 3. หอระฆังบวรวงศ์ หอระฆังบวรวงศ์เป็นหอระฆังทรงไทยประกอบหินอ่อน สร้างขึ้นโดยวังหน้า โดยรัชกาลรัชกาลที่ 5 ได้ทรงพระราชทานนามว่า หอระฆังบวรวงศ์ นอกจากนี้ภายในพระอารามหลวงแห่งนี้ ยังมีพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ วัดเบญจมบพิตรซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อจัดแสดงพระพุทธรูปทั้งในและนอกประเทศ
และไฮไลท์สำคัญนะคะ คือด้านหลังของพระอุโบสถตรงมุขด้านทิศตะวันตก มีพระพุทธรูปยืนทรงเครื่องศิลปะลพบุรี ปางห้ามญาติ ภายในระเบียงคดมีพระพุทธรูปที่นำมาจากหัวเมืองต่างๆ หลังสิ้นสงครามเสียกรุงครั้งที่สอง
สนุกมากๆและที่สำคัญได้มาเยี่ยมชมวัดหลวงสำคัญของไทย ที่เป็นดังหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ให้พวกเรายังคงได้ชื่นชมความงดงาม วิจิตรการตาเหล่านี้นะครับ
วัดเบญจมบพิตรแห่งนี้ถือเป็นสถานที่สำคัญและเป็นแหล่งรวมงานศิลปกรรมที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของไทย หากมีโอกาสก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนได้มาเยือนให้ได้สักครั้งค่ะ
ไปกันค่ะพวกเราไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามจุดสำคัญต่างๆ ในวัดเบญจมบพิตรกันค่ะ ตามพวกเรามานะคะ ส่วนตัวแล้วหนูรู้สึกภูมิใจเหลือเกิน ที่ได้เกิดมาบนผืนแผ่นดินไทย แผ่นดินที่มีความงดงามและมั่งคั่งไปด้วยศิลปะ วัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และวิจิตรงดงามเหล่านี้
ภายใต้ร่มเงาแห่งบรมศาสดา ศรัทธา ความเชื่อ และคตินิยมที่ดีงามของคนในชาติ ที่ยังคงยึดมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย
และภายใต้ร่มเงาแห่งพระราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ที่นำมาซึ่งความวัฒนา สถาพรของชาติไทยตราบทุกวันนี้
อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้ได้มากราบไหว้ขอพรองค์พระพุทธชินราชจำลองที่วัดเบญจมบพิตรแห่งนี้นะคะ พระอารามหลวงที่แฝงอยู่ในใจกลางเมืองใหญ่ ที่ยังคงเงียบสงบ และเป็นวัดที่ทำให้ศรัทธาของผู้คนในชุมชนที่ยังคงงดงามเสมอตลอดมา งดงามอนันต์เนือง สุภเรืองอร่ามตา ขอบขันพระศรีมา ดุจจะหาคณาแทน
จำลองพระพุทธา ชินราชณขวัญแคว้น มายังวิมานแมน ดุสิตามหาวัน
วัดเบญจราชา ก็มหาบพิตรสัน ก่อสร้างอลังการ มุขบัลสะอ้านตา
วัดงาม ณ กลางกรุง ทะบำรุงเรารักษา สืบทอดไว้งามตา คู่ศรัทธานิจนิรันดร์
สำหรับวันนี้พวกเราขอฝากความงดงามของวัดเบญจมบพิตรไว้เพียงเท่านี้ หาเวลามาเยี่ยมชมกราบไหว้กันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ
ค่ะนี่คือคลิปที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ จะเป็นของโรงเรียนวิชากรค่ะ ชื่อคลิปวัดเบญจมบพิตรค่ะ ขอเรียนเชิญหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 มอบรางวัลชนะเลิศค่ะ ค่ะ 1. เด็กชายพัชนนท์สุภาธารา 2. เด็กหญิงกัญญพัฒน์ มนชัย 3. เด็กหญิงนิชาภา เจียมทรัพย์สิน ค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ 1. นายอานัสสวัสดีค่ะ 2. นายจิรพัฒน์ ชุ่มชาติค่ะ 3. นางสาวจิรัชยาเชื่อม่วงค่ะ 4. นายธนกิจทองสหัสโชติค่ะ 5. นางสาวอาภรณ์พัฒน์ กิจหิรัญการค่ะ รางวัลต่อไปนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นะคะ โรงเรียนมัธยมบุรณาวาสค่ะ 1เด็กชายภูรินทร์อุ่นเดชค่ะ 2นายจินวัฒน์มงคลวิทิชัยค่ะ 3นางสาวธีมาพรบุญยฤทธิ์ค่ะ 1นายอัครพลโปธาค่ะ 2เด็กชายสุภกิจเตือนตรานนท์ค่ะ 3เด็กหญิงจิดาภาบุญทิพย์ค่ะ โรงเรียนต่อไปนะคะ เป็นวิชากรเป็นรางวัลชมเชยนะคะ เด็กหญิงณัฐการบัวงาม เดี๋ยวสักครู่นะ รางวัลชมเชยเด็กหญิงณัฐการบัวงามค่ะ ค่ะ 3เด็กชายณัฐวุฒิเล็กดาค่ะ 4เด็กชายอัศวินคงเหลือค่ะ 5นางสาวจุฑามณีพุ่มเกตแก้วค่ะ
คณะกรรมการนะเข้ามา เรื่องของการคอมเมนต์เหมือนคอมเมนต์ว่าที่ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนได้ นำเสนอคลิปเยาวชนนะครับคลิปแนะนำชุมชนนะครับของเยาวชนเนี่ยถือว่าเราให้ได้กรรมการได้มา คอมเมนต์ผ่านซูมซึ่งโรงเรียนคณะครูคงได้เข้าแล้วก็น้องๆบางส่วนที่ได้เข้าก็คงเห็นว่าการจัดทำคลิป แนะนำชุมชนนะครับในส่วนของโรงเรียนต่างๆที่ได้เข้าร่วมนะครับบางโรงเรียนอาจจะเป็น1คลิปหรือ 2-3 คลิปก็แล้วแต่ถือว่าทุกคนได้รู้จักคนไทยก่อน ส่วน ต่างชาติที่จะเข้ามาชมหรือเข้ามาเยี่ยมเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นจากคลิปเราที่เราได้นำเสนอนะสิ่งว่าเป็นสิ่งที่ ปรารถนาที่คนไทยอยากเห็นนะครับแล้วก็เราได้ถ่ายทอดเพราะฉะนั้นในส่วนของคลิปตามที่คณะกรรมการเขาแจ้งแล้วเนี่ย การจัดทำคลิปมันต้องมีหลายขั้นตอนหนึ่งก็คือเรื่องของการนำเสนอด้วยภาพภาพที่ชัดเจนภาพที่คมชัดหมายความว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์ที่เราถ่ายทำนะเป็นกล้องอะไรต่างๆที่ถ่ายทำเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าภาพถ้าเกิดมันคมชัดมันก็ทำให้ ผู้ที่ติดตามผู้รับชมเนี่ยเขาน่าสนใจน่าติดตามสองคือเสียงที่ชัดเจนไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงอื่นๆเข้ามาแทรกเนี่ยก็จะทำให้เป็นอรรถรสของการฟังนะครับแล้วก็เรื่องของเนื้อหาที่นำเสนอความเป็น ตัวตนของพิธีกรที่นำเสนอว่าจะเป็นคนเดียวเดียวๆหรือเป็นทีมก็แล้วแต่นะครับถือว่าก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำเสนอ การนำเสนอเสียงกับภาพที่ออกมามันต้องสอดคล้องกันนะครับบางครั้งอย่างที่กรรมการบอกว่าการไปถ่ายทำรอบเดียวอาจ จะไม่ได้ทั้งหมดเพราะนั้นอาจต้องไปเก็บซอสเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำภาพมาสื่อให้ตรงกับเสียงที่เราบรรยายมันก็จะเกิดอรรถรสแล้วก็ เวลาในการรับชมต่างมันก็จะได้สอดคล้อง กับในเรื่องของการรับชมและติดตามนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าทุกโรงเรียนเนี่ยได้ นำเสนอเป็นคอนเทนต์จริงแล้วในส่วนของที่ออกหน้าสื่อคือน้องๆพิธีกรแต่ว่าทีมที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือทีมหลังสื่อหมายถึงทีมสนับสนุนนะครับว่าจะเป็นข้อมูล คำบรรยายหรือ ข้อมูลที่นำมาเสนอนะครับการคิด คอนเทนต์หรือคิด สื่อที่จะนำออกมาให้รับชมเราจะเห็นจากภาพของเมื่อสักครู่ที่โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเนี่ยก็น่าจะมีข้อมูลหรือมีทีม backup ที่ค่อนข้างแน่นข้อมูลแน่นนะครับแต่เห็นว่าความเป็นตัวตนของ น้องๆทั้ง3คนนะครับบางคนอาจจะยังเกรงๆอยู่บ้างแต่ก็ เป็นธรรมชาตินะครับบางคนอาจจะถึงขั้นโปรแล้วนั่นคือถ่ายทอดได้โดยเป็นธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็ถือว่า น้องๆได้แสดงออกถึงความ มีศักยภาพจริงๆถ้ามองอ่ะอย่างประธานเองถ้าสมัยอายุอะไรน้องอายุอะไร9 ขวบ9 ขวบตอนนั้นเนี่ยเห็นไม้นี่อาจจะวิ่งเลยนะวิ่งห่างไม้อยู่เพราะฉะนั้นถือว่าณปัจจุบันน้องๆสามารถที่จะ มีทักษะในการที่จะนำเสนอแล้วก็ต่อยอดเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยกรรมการก็มองว่าหลายคนก็เป็นจริงๆแบบเป็นแมวมองที่จะ นำไป พัฒนาต่อหรือมีโอกาสได้ไปร่วมงานกับ ทีมคณะกรรมการหรือทีมต่างเพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเราได้แสดงตัวตนแล้วเพราะฉะนั้น ส่วนของผู้ที่วันนี้อาจจะยังไม่ได้ เข้าวินหมายถึงยังไม่ได้รับรางวัล ที่ตัวเองมุ่งหมายไว้เนี่ยทีนั้นก็เราคงเห็นว่า บางอย่างในคลิปเราเองอาจจะยังไม่ นำเสนอหรือข้อมูลหรือการ ความน่าสนใจอาจจะยังไม่ได้เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นการ เตรียมการในครั้งต่อไปซึ่งเราจะได้เตรียมในการนำเสนอและก็เราก็จะไม่จบเพียงแค่นี้หมายความว่าตัวคลิปที่เรา นำเสนอแล้วก็เราได้รับมาแล้วเนี่ยก็คงจะต้องอาจจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดเช่นอาจจะมีซับเป็นภาษาอังกฤษภาษาต่างชาติเนี่ยเพื่อให้ชาวต่างชาติได้รับทราบด้วยหรืออาจจะมีท่านถึงทำเป็นซาวด์แทร็กภาษาต่างชาติได้ไหมได้ไหม เป็นซาวด์แทร็กเพื่อให้ต่างชาติเขารับฟังได้ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะพัฒนาต่อผู้ที่ได้รับรางวัล ขวัญใจวส รางวัลชมเชยหรือรางวัลที่ได้อันดับ2อันดับ1ก็ตามแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดแล้วก็เราก็จะ ประสานหน่วยงานประชาสัมพันธ์ต่างๆเพื่อให้ช่วย เผยแพร่กิจกรรมของเราให้ทุกคนได้รู้จักนะรวมถึงคิดว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้ชมเราเพื่อนๆในห้องได้ชมไหมชมผลงานเรายังมีบ้างนะครับแต่ว่าทางนี้นั้นก็ที่อายุเมื่อกี้ป.1 นะป.1 ก็ยังสามารถที่จะถ่ายทอดได้เพราะนั้นก็ถือว่าไม่ได้มีขอบเขตหรือไม่ได้มีว่าระหว่างชั้นระหว่างประถมกับมัธยมอะไรไม่เกี่ยวเพราะนั้นถือว่าทุกคนมีความสามารถเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ในส่วนของการตัดสินก็คงชัดเจนในส่วนของกรรมการคงได้ แจ้งให้ทราบแล้วนะครับผู้ที่เข้าชมกันก่อนก็คือ เราให้กรรมการ80คะแนนนะครับในส่วนของการทั้ง3ท่านเนี่ยก็ลงความเห็นนะครับแต่เห็นว่ากรรมการบอกว่าค่อนข้างตัดสินใจยากเพราะว่า คลิปมันก็ค่อนข้างทำมาใกล้เคียงกันแต่ว่าก็อาจจะมีคอมเมนต์ในบางจุดบางเรื่องนะครับแล้วในส่วนของการโหวต อีก20คะแนนเพราะว่าถ้าเราทำคลิปแล้ว ไม่มีคนชมไม่มีคน คอมเมนต์ไม่มีคนกดถูกใจต่างมันก็เหมือนว่าเราอาจจะยังสื่อไม่ถึงหรืออาจจะเรื่องของช่องทางการประชาสัมพันธ์หรืออาจจะมีเทคนิคเรื่องของการ โหวตอะไรต่างๆมันก็มีเทคนิคนั่นแต่ว่าที่นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเราไม่ได้เอามาว่าใครได้โหวตเยอะสุดจะได้รางวัลชนะเลิศก็คงไม่เกี่ยวเพราะจะเห็นว่าครั้งนี้เนี่ยผู้ที่ได้คะแนนของ คลิปมากที่สุดไม่ได้เป็นแชมป์ของวันนี้เพราะมันเกี่ยวเนื่องกับการเรื่องของโหวตด้วยเพราะนั้น ก็เป็นการ ควบคู่กันไปนะครับเพราะนั้นก็เมื่อเราทำคลิปแล้วก็ต้องมีคนรับชมมีคนติดตามมีคนให้กำลังใจตามมาเพราะนั้นก็ถือว่าเราได้ร่วมกันเพราะนั้นในโอกาสต่อไปก็อยากจะให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับน้องๆที่อยู่ม.ปลายแล้วก็คงพัฒนาต่อก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่จะคณะที่เราฝันไว้น้องๆประถมก็จะเติบโตแล้วก็คง มั่นใจขึ้นไม่ค่อยเกรงนะครับมันก็จะมั่นใจขึ้นแล้วก็สร้างเพราะนั้นก็ถือว่าในโอกาสต่อไปก็คงได้มีโอกาสได้มาร่วมงานร่วมกิจกรรมกันต่อไปนะครับก็ต้อง ขอบคุณในส่วนของ คณะครูโรงเรียนแล้วก็น้องๆเยาวชนทุกคนรวมถึงทีมงานเบื้องหลังผู้จัดต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่ทำให้การจัดกิจกรรมการประกวดคลิปแนะนำชุมชนของเยาวชนในครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จน้องๆมีความภาคภูมิใจที่ได้นำเสนอสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ได้แสดงออกถึงขีดความสามารถของตนเองนะครับเราค้นพบตัวเองตั้งแต่วัยเด็กก็การ ช่องทางการติดตามเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะมีเครือข่ายในการที่จะติดตามในส่วนของสถานีวิทยุเองเนี่ยก็เป็นหน่วยพันอยู่แล้วก็ทำให้เราได้ช่วยประชาสัมพันธ์ช่วย นำเสนอให้กับหน่วยงานอื่นๆนะครับที่เป็นเครือข่ายกันนะครับของกรมประชาสัมพันธ์ต่างก็เราก็ยินดีที่จะนำเสนอในภาพรวมเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราได้ภาคภูมิใจนะครับสุดท้ายนี้ ก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ เดชะพระบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้กับ คณะครูนักเรียนและผู้ร่วมพิธีในวันนี้เนี่ยจง ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับในห้วง ปีใหม่ที่จะมาถึงในห้วงอีกไม่กี่วันนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ประสบความสำเร็จดังที่ตัวเองตั้งใจปรารถนา เฮงๆรวยๆปังๆนะครับตามที่เราหวังไว้ได้เป็น ยูทูบเบอร์เป็น creator หรือเป็นนักผู้ประกาศเป็นพิธีกรตามที่ตัวเองมุ่งหวังแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขอปิดโครงการ คลิปแนะนำชุมชนของเยาวชนประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ครับ
รบกวนเคลียร์กับพี่หลัง นะ หลังโครงการเสร็จนะ ครับรบกวนน้องๆที่ได้รางวัลที่หนึ่งครับอยู่ข้างหน้าครับลุกมาเลยครับน้องรางวัลที่หนึ่งครับ มาครับถ่ายรูปได้ครับ เรียบร้อยนะครับรบกวนคุณครูนะครับเชิญนั่งที่แป๊บนึงนะครับน้องๆที่เหลือครับลุกครับ น้อง
พร้อมนะครับ ยิ้มครับหนึ่งสองสามครับ ยิ้มครับหนึ่งสองสามครับ
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสอง สาม ขอบคุณมากครับ